มาคนเดียว
เกาหลีไม่เห็นไปคนเดียวเลย
อะไรนะ
เกาหลีไม่เห็นไปคนเดียวเลย
รู้ได้ไงว่าไปคนเดียว ผมก็ไม่ได้บอกนะผมอยู่ที่ไหน
อ๋อเหรอ ไปเออ
อะไร อะไรนะครับ อะไรนะครับ
ทริปนี้ใครเป็นคนจัด
ทริปนี้โอเป็นคนจัด
อ่า
คือโอจะบอกว่าปกติครับ ทุกๆปีเนี่ย คือทุกๆสิ้นปีเนี่ยโอจะมีโอกาสที่จะได้ไปเกาหลีอยู่แล้ว เพราะว่าโออะมีเพื่อนอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนแรกเนี่ยเราก็เออเขาเรียกว่าอะไรล็อกคิวไว้เผื่อว่าวันวันหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
เราแบบเออจะทำงานแต่คือไม่มีงานจ้างไง
อ่าอ่า
ก็เลยว่างแล้วก็เลยแบบเออ
เออ
ไปเกาหลีดีกว่า
ก็เลยพาแฟนไปเปิดตัวกับเพื่อนที่นู่น
อะไรอ่ะเพิ่งไปพูดถึงอย่างนั้น
แต่หลายคนอ่า
ไม่
หลายคนเอาภาพไปชนกัน
แต่หลายคนเข้าไปเออไปเทียบ
ใช่
เออ
กัน
เออสรุปแล้วไงไปด้วยกัน
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยโอบอะมีโอกาสได้ไปใช่ไหมโอก็เลยแบบว่าอ่ะชวนหน่อยละกัน
แล้วเพื่อนเยอะแยะไม่ชวนทำไมต้องชวนปรางอ่ะ
เอ้าเพื่อนเราชวนนะ เราชวนเพื่อนเยอะแยะเลย
แต่ปรางว่างคนเดียวเหรอ
พีพีบิวกินเนี่ยเขาติดนะ ติดเขาดาวนะ
เออ เออ
ใช่เจเจต้าหนึ่งอยู่อังกฤษนะ
อ่า
เพื่อนเราหมดแล้ว
อ่า
อ่า
ใช่เราก็เลยบอกว่า เออ ไม่อย่าเพิ่งดิเราก็ตัดใจเองก่อนเราก็บอกว่า เออ ไปเกาหลีไหมอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้เพื่อนเขาอยู่เกาหลีพอดีมีคนไปเกาหลีเยอะแยะเลย
อ่า อ่า
เราก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเราอาสานำเที่ยวเอง
เออ
เขาบอกว่าเกาหลีหวานมากจริงไหม
เกาหลีหวานมากอะไรของหวานเต็มไปหมดเลยนะ
เออ
ขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยอย่าไป
แต่เราหวานกว่า
เออ
เราหวานอยู่แล้ว
เออ
หมายถึงตัวเราอ่ะเออ
เออ
หลายคนแซวว่าทำไมจะต้องใส่หมวกใบเดียวกัน
หมวกใบเดียวกันนะครับคราวที่แล้วเขาเป็นคนพูดใช่ไหมว่าเขาซื้อก่อน
เอ
อ่า
อ
รอบนี้ผมซื้อก่อนแล้วผมใส่ก่อนเลย
อ๋อ
ไม่ใช่หมวกใบเดียวกัน
ไม่ได้ตั้งใจใส่คู่กันใช่ไหมพี่โอ
ไม่ไม่ได้ใส่คู่กันครับ
บังเอิญเหรอ
ไม่บังเอิญคือมันมีความชอบคล้ายๆกัน
อ๋อ
โอ้ item คู่อ่ะคือเขาก็ชอบบ่นผมอยู่ทุกวันนะว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็บอกว่า
อ๋อแสดงว่าคุยกันทุกวันเลย
ไม่เขาผมบ่นอยู่ที่นู่นทุกวันว่าเออ
อ๋อ
แล้วมันผลัดกันถ่ายรูปจริงไหมโอ้
ผลัดกันถ่ายรูปครับ เราก็จะต้องบอกว่า skill
skill
skill การถ่ายรูปของเราเนี่ย
เออ
มันเก่งไง
อ่าเป็นที่ชื่นชอบเป็นชื่นอกของเขา
ใช่แต่จริงๆแล้วปกติอย่างที่บอกนะฮะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายคนเลย
อ่า
เราถ่ายแต่วิวอย่างเดียวเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราก็ถ่ายแต่วิว
นางแบบเนาะ
ช่วงนี้มันมีโอกาสแบบปกติผมเป็นคนชอบถ่ายคนนะครับ
อ่า
อ่า
ใช่เพราะว่ามีคนแบบว่าเออให้ถ่ายแล้วก็แบบ อืม
อ่า
เราจะเขาเรียกว่าอะไรเค้นศักยภาพของเราออกมาให้ได้ดีที่สุด ใครใครก็พูดว่าสวย
แล้วเราอ่ะ
อะไรนะ หน้าสดก็ยังสวยอยู่เราทุกคนเห็นเราทุกคนเป็นพยาน
อ่า
แล้วนางแบบคนนี้นี่สรุปยังไง
นางแบบคนนี้นี่สรุปยังไง ก็เป็นนางแบบไง
ไม่มันพัฒนาไหม
เอายิงตรงเลยเหรอ
เออ
เออสถานะมันเกินคำว่าเพื่อนไหม
ตรงเลย เออ
มัน มีใหม่แล้วเหรอ
ปีใหม่คนใหม่สถานะใหม่
อ่าก็จริงๆแล้วก็คืออยู่ในสถานะที่แบบว่ากำลังพัฒนาอยู่ หมายถึงพัฒนาก็คือเราไม่อยากเร่งรีบอะไรเราก็คือเหมือนกับว่าพยายามศึกษากันแล้วก็พยายามแบบว่าเรียนรู้อะไรที่แบบว่าเราไม่เคยได้รู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ยก็พยายามทำให้มันแบบว่าดีขึ้นอะไร
เอางี้แต่ว่าโอบกำลังจีบ
ไปไปครั้งเอาไปครั้งนี้ ไปไปไปครั้งนี้เรียนรู้อะไรกันบ้าง
โอบกำลังจีบเหรอ
อะไรนะครับ
ไปครั้งนี้เรียนรู้อะไรกันบ้าง
โหเยอะเลยคือเหมือนกับว่าอยากหมายถึงว่าจริงๆแล้วเราก็มีโอกาสได้ไปอยู่ไปเจอเพื่อนเขาเขามาเจอเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราได้เห็นมุมมองอะไรต่างๆของเขาเยอะแยะมากมายเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเห็นว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าเป็นผู้หญิงอย่างนี้งั้นแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ชีวิตยากอะไรเลย
เออเรียกว่าเป็นสถานะ เออกำลังจีบหรือว่าต่างคนต่างจีบ
ก็จีบแบบไม่จีบไง
อ่า
ยังไงอ่ะ
ก็เพลงเขาไงจีบแบบไม่จีบไงแล้วตอนนี้รู้ตัวยังอ่ะ
เออ
พูดเล่นเราก็เป็นการศึกษากันอยู่ไม่เร่งรีบ
อะไร อาจารย์วันนี้ เอส เอ็ม เอส ทางบ้านส่งมาถามว่าสรุปว่าจีบต่างคนต่างจีบกันมีต่างคนต่างจีบกันหรือว่า
เอ็นเอทางบ้านเข้ามาเลย
ต่างคนต่างจีบกันหรือว่ามันรู้สึกดีแล้วมันแบบสารภาพ
คือผมว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีแหละครับมันก็พัฒนาไปได้เรื่อยๆคือเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงคือผมรู้สึกว่าคือเราอะเราโตแล้วอะเราก็อยากจะคือโอบเป็นคนที่คบใครครับไม่ได้หมายถึงว่าเราแบบเรามองหาใครเราไม่ได้มองแค่ว่าคนที่แบบ
เออ เออ
สองสามปีเลิกอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนที่มอง
อนาคต
มองอนาคตเราอยากจะมั่นใจกับคนคนนี้หรือว่ามั่นใจกับคนที่เข้ามาในชีวิตของเราให้ได้นานที่สุดเราถึงจะยืนยันสถานะได้
มันรู้สึกตอนไหน มันรู้สึกตอนไหนว่าไอ้
รู้ใจตัวเองตอนไหน
รู้สึกตอนไหนอะครับ
ว่าเราอยากจะเดินหน้ากับคนนี้แหละ
จริงๆแล้วมันก็คงเป็นพี่ๆทุกคนกับทุกๆคนแหละที่ทำให้มีโอกาสได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ ไม่กองเชียร์มีมีส่วนเหรอทำให้คน
กองเชียร์มีส่วนกองเชียร์นี่ก็คือเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรแรงขับเคลื่อนสำคัญ
เออไม่เอาจริงใจเธอมันไปแล้วหรือเปล่าแล้วเธอเอาตรงนี้เป็นข้ออ้าง
ไม่ ไม่จริงๆแล้วปกติก็คืออย่างที่โอบบอกนะว่าเราเราตอนที่เราทำงานร่วมกันเราแทบจะไม่มีแบบว่าคือเราเป็นแค่พี่น้องกันจริงๆคือพอมาวันหนึ่งอ่ะคือเหมือนกับทุกคนชงกันเข้มสุดๆเลยอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เราก็แบบว่าเออคนไม่ได้อย่าเพิ่งยังไม่ได้ลองคือก็บอกว่าเออเนี่ยเธอมันเป็นประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ก็มีโอกาสได้คุยกัน
อุ้ยฉันเธอด้วยเหรอเรียกฉันเธอเหรอฉันเธอ
ไม่พูดดีกว่า
เออ
ไม่แล้วเราพูด
กำไรหลุดแล้ว
ใครซื้อให้
ไม่ไม่อันนี้อันนี้ของตัวเองครับ
เป็นเรื่องแล้ว
อ๋อเป็นเรื่อง
จอย
อ่า
ครับผม
แล้วเราได้พูดความในใจให้เขาฟังไหมว่าเรารู้สึก
เหงื่อแตกอีกแล้วเหงื่อแตกอีกแล้ว อะไรนะครับ
เราได้พูดความในใจให้เขารับรู้ไหมว่าเรารู้สึกกับเขาอย่างไง
ว่าจริงๆแล้วโอบว่าเขาน่าจะรับรู้ได้แหละโอบก็รับรู้ได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
เรารับรู้อะไรได้
เรารับเออเรารับอะไรได้
เรารับรู้ได้ว่ามันเป็นมวลความรู้สึกดี
อ่า
เวลาเวลาเราอยู่กับเขาหรือว่า moment ที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเรามีความสุขแบบว่าคนนี้น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยไหม
ๆใช่ครับมันก็มีความสุขแหละมันก็มีความหมายถึงว่าการที่วันหนึ่งที่มีคน support เราวันหนึ่งที่มีคนแบบว่าเออ โอเคกับสิ่งที่เราเป็นอะไรเงี้ยมันก็ดีครับผม
แล้ววันนี้ปางวันวันนี้ปางรู้ไหมว่าเราจะมาสารภาพรัก
ชอบอะไรในตัวของเลดี้ปางฮะ
เอานี้ก่อนไหมเอานี้ก่อน
เอาเรื่องก่อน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 
ฟันทุกก่อนฟันทุกก่อนฟันทุกก่อน
เรารู้ปางรู้ไหมว่าวันนี้เราจะมาสารภาพรักผ่านสื่อ
ผมไม่ได้สารภาพรักอะไรเลยนะ ผมแค่มาอัปเดตให้ทุกคนฟังว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็มีกันเดี๋ยวพี่ๆอาจจะได้เจอเขาเร็วๆนี้
คือเราเราเป็นฝ่ายชายเราก็ต้องพูดก่อนถูกไหม
เออเราต้องพูดก่อน
ผมยินดีผมโอเคมากเลยเวลากับการที่อะไรอะผมเป็นคนแบบเปิดก่อนอยู่แล้ว
เออวันนี้ก็ถือว่าเราเป็นการเปิดประตู ให้ก่อนว่าเออกำลังคุยคุยกันจีบกันอยู่ภาษาบ้าน
เออ
ใช่ศึกษากันนะครับ
ๆอ่า
ชอบอะไรในตัวเขาชอบอะไร
ชอบอะไรในตัวเขาอ่ะเขาเป็นคนหัวเราะง่ายครับผมคือเวลาเรายิง
หัวเราะสิ
หัวเราะง่ายเออคนนี้ก็หัวเราะง่ายนะนี่ก็หัวเราะง่ายนะ
อะไร เป็นอะไรเหรอครับ
นี่คือเป็นบ้านะหัวล้อนี่เหมือนอันนี้ฉันเป็นบ้านะ
อ๋อ ไม่คือเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนหัวเราะง่ายคือเวลาเราเล่นอะไรไปมันเหมือนแบบได้พลังแบบ energy positive มาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์ดี เขาอาจจะฉีดยาก็ได้อาจจะแบบ support support เพื่อนนะเธอ
ฉีดยา อ๋อแต่จริงๆก็คือยิ้มแห้งใส่
เออ
เดี๋ยวนี้ต้องไปลองถามเขาเองดูนะ
แล้วทริปเกาหลีจะมีรูปคู่ไหมเห็นไหมนอกจากอันเดียวๆที่ต้องนักข่าวจะมาประกบคู่เอง
มีอยู่แล้วแต่ไม่ลงอะดิ
ประกบคู่ครับ ยังเราก็อย่างที่บอกไงเราค่อยๆยังไม่ได้แบบรีบอะไรอะไรอย่างงี้เดี๋ยวคนแบบว่าเป็นตุเป็นตาอะไรกันอย่างงี้ตกใจกันนี่
แล้วถ่ายคู่ไว้บ้างแต่ไม่ลง
ไม่ดูกันเอง แม่เห็นแม่เห็น
แม่ใครแม่เราแม่เขา
แม่ผมแม่ผม
เห็นมีเพื่อนๆเข้าไปแซวไหมคะว่าเออเมื่อไหร่จะมีรูปคู่พี่บอยพี่อะไร
เห็นอยู่ตลอดเลยอันนั้นทำงานหนักมากสร้างงานสร้างอาชีพสุด
อ่า
เขาเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ๆเป็นตัวแทนหมู่บ้านเข้าใจใช่แต่ว่าก็มีโอกาสไงไปเจอมาแล้วไง
อ่า
ก็ได้จบเลย
อ่า
ใช่
ปีใหม่ปีใหม่ซื้ออะไรให้เขาบ้างของขวัญ
ปีใหม่ไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับ
อ้าว
ปีใหม่ไม่ได้ซื้ออะไรเลยก็แค่แบบว่าเหมือนกับยังไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นสิ่งที่เขา request ว่าแบบ อยากกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อ่า
ตอนเที่ยงคืน
เออแค่นั้น
อ่า
แค่นั้น
ก็แค่นั้นแต่ไม่กี่วันวาเลนไทน์แล้วนะ
จริงเหรอครับ
อ่า
นี่ฮะเลโก้มีดอกไม้อยู่ครับ
โอ้
มีละครใหม่มีละครด้วยเรตติ้งดีด้วย
อ๋อผมนึกว่าจะไม่ถาม
ขึ้นอันดับหนึ่งด้วยล่าสุดเนอะเออ
อ่าขึ้นอันดับหนึ่ง Netflix นะครับละครชื่อเรื่องว่านางทาสหัว
เออ
เอ
ทอง
อ
อ๋อช่องวันนะ
ใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวิร์คพอยต์เดี๋ยวตีเลย
เฮ้ย Workpoint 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 กดยี่สิบสาม
คนคนก็คือแบบว่าถอดเสื้อตลอดเลยว่าเออ่เขินไหมเขินไหม
ใช คนถอดเสื้อตลอดเลย
โชว์โชว์เยอะโชว์เยอะ
โชว์เยอะ
โชว์เยอะใช่ครับก็คือเล่นเป็นทาสครับผม
เออ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เล่นเป็นทาสต้องถอดเสื้อครับ
เอออันนี้ก็ฟิตหุ่นเพื่อเรื่องนี้เลยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับฟิตหุ่น
หายเหนื่อยไหมพี่โอบได้
หายเหนื่อยเลยเพราะว่าแบบได้ขึ้นอันดับหนึ่งของ
ได้ขึ้นขนาดนี้
Netflix อะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบว่าความยอดนิยมอะไรเงี้ย
เอออย่าลืมติดตามนะติดตามด้วย
เออ เออติดตามใน Netflix เนาะ
อย่าลืมติดตามนางทาสหัวทอง Workpoint กดยี่สิบสามนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเวลาสองทุ่มห้านาที
ไม่ทันก็ ไม่ทันก็ยังไง
ไม่ทัน rerun ที่ Netflix ได้ครับสี่ทุ่มครับผม
อ่าเปิดช่องวันไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอเดี๋ยวจะตีช่องวันด้วยเดี๋ยว
ไม่ ครับขออนุญาตฝากผลงานไว้อีกนิดนึงนะครับ
อ่าได้ได้
เอาเลยเพลงใหม่
ฝากไปอีกอ่ะ
เพลงใหม่
ล่าสุด
ใช่เดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ปล่อย อี พี ออกมาเรื่อยๆครับผมก็คือใครที่แบบว่าคิดถึงกันแบบคิดถึงเสียงของโอบอยากให้โอบมาออกมาปล่อยเพลงอีกเนี่ย
อ่า ค่ะ
ปีนี้ได้เห็นแน่นอนโอบจะพยายามทำเป็นอัลบั้มออกมา
เป็นเพลงรักไหมเป็นเพลงรักไหม
มีหลายอ่ะมีหลายอย่างเลยคือเราจะเห็นเป็นว่าคือเราถ้าเราฟังตั้งแต่ต้นเพลงจนถึงท้ายเพลงเนี่ยจะเห็นว่าแบบมีการเดินทาง
อ่า
อ่า
ความแบบ มีการเดินทางความรักของเรา
collab มา collab ชวนเขามา collab ได้ไหม
อะไรนะครับ
ชวนเขามา collab ได้ไหม
โอ้น่าจะยากครับผมใช่น่าจะยากเขาหมายถึงว่าผมเป็นศิลปินอิสระไง
เพราะว่า
อ่า
อ๋อ
ก็คือพอก็ต้องผ่านกระบวนการค่ายอะไรอย่างนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยเลือกว่าแต่งเพลงรักให้เขาแทน
เออ
เราเลือกแต่งเพลงที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราดีกว่า
อ่า
อ่า
อ่างั้นงั้นก็ดูได้ว่ารักหรือไม่รักดูฟังเพลงโอบ
อะไรนะครับ
ช่วงนี้จะรักหรือไม่รักฟังเพลงของโอบได้
ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
อ่า ของเขาชื่อเพลงว่าอะไรนะ
คิดว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนอ๋อยังไม่จบเหรอ
จีบแบบ
ของเขาแบบจีบแบบไม่จีบของเรา
จีบแบบไม่จีบเพลงเราชื่อว่า
เพลงเราชื่อว่า
จีบแบบจีบ
จีบแล้วนะ
รักแบบไม่รักอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เอาใหญ่เลย
ขอ คำถามสุดท้ายคิดว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะแบบเออเป็นแฟนกันเป็นอะไร
โหยอันนี้ยังไม่แน่ใจเลยครับ คือเราไม่มีการที่ไปนั่งแบบรีบกำหนดสถานะหรอก เพราะว่ารู้สึกว่าเราก็อยากจะให้ทั้งคู่มันแบบว่าโอเคที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ย พยายามเรียนรู้กันให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างงี้ครับผม ใช่ครับ
โอเค
เอา